รวมมาได้68မျိုးကိုแชร์ဘင်းလုပ်ပြတာမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးစဉ်းသိပြည့်ပြည့်ဆိုရင်ကြည့်လိုက်ကြာရအောင်เนาะပထမအဆုံးဇက္ກະစက်တစ်ခုအနေနဲ့แชร์ဘင်းလုပ်ပြတင်တာကတော့လက်လက်และยะอเดเปกอ่าနှင့်လို့အတိပယ်ရပါတယ်အင်္ဂလိပ်စာမှာဆိုရင် and and နဲ့အတိပယ်တူနေပါเนาะတို့နမူနာစာကြောင်းလေးမှာကြည့်ကြည့်အောင်ผมชอบกินมะม่วงและทุเรียนผมจะเนาะชอบกินสายาละใจเต มม่วงางตยตีและนี่ทุกร,รียารตุยินดีตยตีเนี่ยตุยินดีกุาสายละใจทีเลยติบยาไปตุยยาตะครูอันนี้เนี่ยแล้วก็แล้วก็สวสเสบเหลียวจีจีจายาแล้วก็ยัยเบปีดอหลังจากตื่นนอนผมอาบน้ำแล้วก็กินข้าวหลังหลังจากปีหนาวตื่นนอน เอ้ยาทาบิเดนเอาเอ้ยาโนเวเดนเอามาผมอาบน้ำจะนอนยีชูเลยแล้วก็ปีเดอกินข้าวทำเบีนซาเลยตรงกุมยากอันนี้เน,เนเ่ก็เลยก็เลยแย่ตรงนองเล็กก็สับเบียจิจิจ,จายาเอาก็เลยแย่าไดเบก้าทาเช้าหนูไดเบก้าไปผมสนใจเรียนภาษาไทายก็เลยมาเรียนที่เปรมสัสนะครับตาจางริว่วอี่านเยอะชินจียา ผมจันโนสนใจวิญญาณติวิทยาของเซมนซาเลยภาษาไทยทางสาวติวิทยาสเซมนซาเลยก็เลยจะจะมาลุมาเรียนลาพิเอตติวิวเดที่มาเฟมัสเฟมัสมาไทยมาตัสกาโกลาวิตติวเดผมสนใจเรียนภาษาไทยก็เลยมาเรียนที่เฟมัสนะครับนักทเล่กุมย่างอันนี้เราจะไปเรียนรู้กะเพราะว่าเพราะว่าเสตรงนี้ก็จีจีใจเอา ่ว่ายอิีเบกะาพลเลดเบจังสดาอดิเไปะเขาไม่ไปทำงานเพราะว่าเขาไม่สบายเขาตูกไม่ไปทำงานเรามตัวหุเพราะว่าาพิโลเลดเขา,าไม่สบายตูนิมกางรู้ตูนิมกางรู้เรามตัวบุาอดิเบก่นัแทก้กาบกาบยเต็ตรงนี้กูจีจีใจอยาว กับแย่อดีเบก้านี่ดูวิดโซเรอดีเบกะวันที่แล้วผมไปเที่ยวภูการกับเพื่อนเพื่อนวันที่แล้วปี่แกเรียนดีลงก้าผมจะเนาะไปเที่ยวแหลปเตะภูการประการโงแหลปเตกับนี่ดูเพื่อนเพื่อนตั้งใจเนี่ยดูแหลปเตวันที่แล้วผมไปเที่ยวภูการกับเพื่อนเพื่อนโรสปีทิบาก่ะ แต่แต่สุรสกัโงเรียนไปแต่ยัได้เปก้ดาดับไปไม่รือได้เปอยาไปแต่ก,กูรู้กาสายจังนาจังเลมาสบายเยอะตรงที่ยาวผมหิวแต่ไม่มีเวลากินผมจะนอกก็าหิวไปสายแต่ดบับไม่ไม่มีเวลากิน ไม่มีมิชิบุเวลากินซาบูถิมิชิบุน่อใบาสาเรต่าเเมซาบูใช,ช้มิฉิบุผมหิวแต่ไม่มีเวลากินน่าสงตะครู่อันนี้เน่ถ้าถ้าสเรตตรงริโกจีจีใายาถ้ายาตีเบกะาโอเควีตะเกิรลูสเรตตีเบกา้าถ้าอยากเก่งภาษาไทยต้องฝึกฝนบอยบอยนะถ้าอเกวีตะเกรลอยากเกง่งโตจริงจ ภาษาไทยไทยสาไทยสกาวกโดเจเนสโซยีต้องลูกูโลยามฝึกฝนดิจิยาเมยบ่อยๆมิจาคณะคณะขนาทักขาทักานะโนอปังไรโดถ้าอยากเก่งภาษาไทยต้องฝึกฝนบ่อยๆนะไทยสากูโดเจเนสโซยีทักขาทักขาดิจินชายามโนะแล้วโซยีอารเล่ทยสามาอตุยาเดสกสะคนูกติชิจารเมยุยานมาด อารมณ์ตัวเอจะชิเรียมนโลเลียนเลมาเลยครับเนี่ย้อกาวิดีโอรียมาเลยดีู่อจชิเมอ่ต้งน้องลีกูแชร์วิลล์ไปต่อมาพี่เดชอาจารย์มลุ่นเฟมัสไทยลงก e สันดาเพชก้ไลค์กันฟอลโล่เรียนลูกทาพิบุกมันมีบ้าเนาะอนนวถ้าวิดีโอรียนมาเปียโนสมบัติครับเนี่ยอารมณ์กูจสุดมาเลยสวัสดีครับขอบคุณมากครับ